เฮ้ยไอ้เชี่ยชิบหายละไอ้สัตว์เอ
อืม้
ยบันไลละ
อยู่ไหน
โอ้
เออ อ๋อ
โดดไปอย่าง
เวลาแม่งหมด
รู้ว่า
สวย
พอดี
น้อง <laughs> ไม่มีตังค์
เราเกิด เราเข้าใจอารมณ์นี้
ไม่เล่นอะไรเหี้ย
ด้วยโอ้
เอว
โห
อีลูนี่เหรอ เออเอามันเอาเออ ลูนี่ก็โอ้
เฮ้ย
ย
โอ้โห
โดนได้ไงอ่ะ
เชี่ยรีเควียม
ว่า แม่ง มันโยนไฟดักไป
แม่งรีเควียมผิดจังหวะเลยไอ้เหี้ย
เครื่อง
ไม่ดูเวล่ำเวลา
อืม
เออเฮ้ยยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิง
อ้าวได้เฉย มีตัวหนึ่งข้างหลังระวัง
ห้องน้ำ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 อีกตัวหนึ่ง
โหยิงไปตั้งเยอะ
อยู่ห้องน้ำพี่เต้าระวังนะ
ไอ้เล็งเล็งเผื่อไว้หน่อยเดี๋ยวพี่จะ
เพื่อนแม่ง เอ เอ ฟ เค
เข้าไปบวกมัน
เฮ้ยระวังระวังระวังมีคน
หยุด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 ยิงก่อน ไม่อยู่ไปละ
จีจี
เดินมาแล้วห้องน้ำ
เอา เฮ้ยนี่
อุ้ยจิมมี่ไม่ทันว่ะ ห้องน้ำห้องน้ำ
เพื่อน
มันต้องมาอีกทางด้านเลย
อย่าดง
โอ้ย
เพื่อนแม่ง เอ เอ ฟ เค ไม่หยุดเลยอ่ะ
เราว่ามันจะ เอ พี เอ พี ไง
มันยัง
ถ้ามัน เอ พีเดี๋ยวเดี๋ยว
ค้างกล้องไว้อยู่เลย
เดี๋ยวพี่ต่อจัดการ
ถ้าไม่ได้ เอ พี ถ้าไม่ได้ เอ พี ไม่ได้เดี๋ยวส่งไปหาพระเจ้าเย็กเทียท้องเต้ง
ต้องให้ปาด พี่ต่อมันไปยืนหาที่ เอ เอฟ เค ไปโอ้โห
จัดไป จัดไป รวดเร็ว ยังไงเดี๋ยวเราก็ยังเล่นกันต่อ
ไปยืนหาที่เอ เอฟ เค ใหม่
ตา ตานี้ไม่ได้ก็ตานี้ไม่ได้กูไปเล่นตาอื่นตัด
ถาม
เราก็ไม่ออกเลยนะ
แม่ง
แม่งสปายฝังเลยวะ ก็ไม่เข้าใจว่าคุณสติดีหรืออะไร
เอาเอาจริงดิ
เย่ เธอยังมีสติอยู่ใช่ไหมเพื่อนรัก
มี skin elite แต่โง่อะไรเนี่ย
ทั้งทีมทั้งทีม
ยิงทีม ทุกคนฝากป้องกันพี่หน่อยได้ไหมพี่มั่นใจว่ามันต้องยิงพี่แน่นอน
ได้ เดี๋ยวพี่ต่อใครเอาบูธอ่ะเดี๋ยวเอาบูธมาให้แล้วกัน
โอเค
ยังยืน เอ เอฟ เค อยู่
ทำมายิงหัวมันดิยิงนัดหนึ่งนัดอะเอาให้ล่วงไปเลย
เดี๋ยวฉันเองฉันเอง
จัดไป
เดี๋ยวขอฟันมาหน่อย
ไม่เล่นแล้วจะเข้ามาทำไม
เออโอ้โหเหมือน
อันเนี้ยเรายิงโดนกันเองอะซวยแล้ว
<laughs> หายกันเด้งเลย ระวังเหมือนมีคนเคาะหน้าต่างเคาะเลย
เพราะคนมีระเบิดต้องระวัง
อ๋อ หยุดก่อนหยุดยิงก่อนไหมให้ดู โอเคไม่มีแล้วยิงได้ยิงได้เอ้ย
อุ้ยพี่ต่อ อุ้ย ลาลาลาอยู่ข้างตู้เก็บน้ำตรงบันได
หยิบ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 มาแล้วหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
โอ้ยเฮียแม่ง ไม่ได้มันตายไปเลยไปเลย
โดดลงโดดลงโดดลงทำไมอย่ายุ่งกับลา
ข้างหลัง
โอ้ย
ไม่เป็นไรโหทำได้ดีแล้ว
อีนี่ก็โกยยิงตัวประกัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ให้ให้มันเถอะลามันเมาอ่ะ
แต่ถือว่าทำมาเมื่อกี้เท่นะ เท่ทุกคนอ่ะเนี่ย แบ็คแจ็คแบ็คแคทซูด
จริงเถอะ
ที่เท่ที่สุดคือไอ้ เดี๋ยวเพราะว่ายิงในตัวไอ้เฮียนั่นได้ เยอะมาก
ยิงหัว
ปักลวกเลย เหมือนเนี่ยเหมือนตุ๊กตาที่โดนตัด ไอ้ตุ๊กตาเชือกที่แม่งโดนตัดเอ็นน่ะร่วงเลย
อืม